สวัสดีค่ะวันนี้แก๊ง เด็กแว้นบ้านหนองแก จะพาไปเที่ยวรอบทุ่งนานะคะ อ่ะแนะนำตัวหน่อยคนนี้พี่คนนี้ชื่ออะไร
ขิง
คนนี้
ว้าครับ
อันนี้ล่ะ
พีช
คนนี้ชื่ออะไร
นาง
น้องน้องอะไรน้องปีใหม่ค่ะ อันนี้พี่อะไรพี่กุ้งอันนี้พี่ พี่พอดโอเค
ฮอต
สมาชิกแก๊งเราวันนี้มาครบเลย เตรียมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปเลย ปีใหม่ไปเลย ไปแล้วไปแล้วอ้าวปีใหม่ไม่ทันคนอื่นเขาเลยนี่ นี่รถไถปกติของปีใหม่ก็จะมีลำโพงด้วยวันนี้คุณพ่อเอาลำโพงออกให้แล้ว มีหมีภูนั่งมาเป็นเพื่อนด้วย โอ้ยแม่ไทยบุระ นี่ทุ่งนา ทุ่งนาบ้านเรากำลังเขียว เขากำลังเป็นกอ ดูพี่เขารอหนูคนเดียวนะเห็นไหม ไปแล้ว มาเลย นี่พี่บัส มีนิชามาด้วย
Wow.
นี่คือ ทางรอบวัด
Huh?
ไปไปไปคุยกับพี่ใหม่ก่อนพี่ใหม่เหนื่อยไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงคว้างโอ้ยลงคว้างลงคว้างลงคว้าง เอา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 ปีใหม่ลงคว้าง เอาเอาเอาปีใหม่จะขึ้นได้ไหม ปีใหม่จะขึ้นได้ไหม เอาเอาแบบนี้เอา เอา เอา โอ้เก่งจังเลย เบิ่งทางนะแม่ลูก ปีใหม่กับเบิ่งทางนะแม่ คุณไอ้พอดกำลังสิมาเบิ่ง ไม่เอา อะไรคือไม่เอา หนูไม่มีเพื่อนแล้วหนูไปคนเดียว เพื่อนไปไหนหมดเนี่ยไม่รอหนูเลย ปีใหม่ไปแล้วคุณนะ แล้วก็มีหน่อยเพื่อนคุณนะไปแล้ว พี่ๆเขาทำอะไรกัน ไปดูซิเขาทำอะไรกันอีกเข้ามาเอาปูอีกแล้ววะ ได้ปูอีกแล้ว ปีใหม่จอดจอดจอดปีใหม่จอดจอดจอด นี่อ้าวไหนดู เมื่อนี้ไอ้กุ้งก็ได้ปูอีกแล้ว
จับกล้ามมันขึ้นก่อน หักกล้ามที่เมื่อนะ
เอาหักมันเฮ็ดหยังลูกหรือโตนมัน เอามันไปปล่อยไปสาวไปเฮ็ดหยัง
เพิ่งว่าเห็นปลาไหลพร้อม
มามีปลาไหลพร้อมบ่ ไอ้กุ้งเอาไปปล่อยละ
เมื่อกี้นะบ้าเกือบจับ ดีอะไรเห็นหาง
ปล่อยมันลงแล้วก็ล้างมือสรุปล้างมือแล้วก็ไป
เหยียบล้างงานล้างหัวสัตว์ลง แม่ว่าได้ใบปู
หม้อลาบ่ได้บายปูก็บ่ต้องล้างมือเด้อ หั่นหั่นน้ำเพิ่นใส่ปุ๋ยเด้อลูกเด้อ
เฮ้ยใส่ปุ๋ยแล้ว
อืม อืม
น้องปีใหม่วะ
ขี่ปะ โอ้ยจะขี่น้ำไอ้บัด อย่างเดียวเลย
นี่น้องปีใหม่นั่งหลังน้องไม่ใช่ครับของป้า
ไปกลับบ้านกัน ไปพี่พอดกลับบ้านเลย Let's go ปีใหม่ ไปเลย ไปละ บายบายหน่อยค่ะบายบายหน่อยบาย ไปแล้ว เข้าหมู่บ้านแล้วค่ะตอนนี้หันหน้าเข้าหมู่บ้านแล้ว ก็มีผู้เพิ่นต้องป้องต้องป้องไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว พี่กุ้งมาแล้วไอ้ขิงมาแล้วไอ้ทิพย์ก็มาแล้วเย่ ไอ้บาท มาแล้ว อ้าวไอ้พอดล่ะไอ้พอดกับปีใหม่ล่ะ น้องแม่คือมาขี่รถมาลูก ฮะ ดูปีใหม่ไม่ยอมขับรถตัวเองมาพี่ๆได้ไปเอารถมาให้ เอาเอาเอา เอา นี่ มาแล้ว
จอดทำไม ไม่เอาสิครับ
ไป นั่นเห็นว่าเอื้อยขี้แล้วก็อยากหนูอยากเอารถหนูขึ้น หนูอยากเอารถหนูขึ้นแล้ว
ที่แหลกบอกเขายังวะ
อ้าว ไปละ ไปละ พี่ใหม่ไปละ เอ้พี่ใหม่ได้นั่งแล้วสบายไหมคะบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว หลบรถเพิ่นหลบรถเพิ่น เย้เบรกเบรกเบรกเย้เบรกแล้ว
เด็กหน่อย
อืม แล้วเฮากะ ครับอ้อมได้รอบนึงแล้วแล้วเราก็กลับมาถึงที่เดิม เมื่อยบ่เด็กหน่อยเมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยคือว่าบ่เมื่อยจังสั่น อ่ะ
เรื่อง
มื้อหน้าหาจะคอยมาใหม่เนาะ
ครับ
มื้อนี้ค่ำแล้ว ตะเวนตกดินแล้ว ค่ำแล้วกลับบ้านกันเนาะ
ยังมาตก
ตะเวนตกดิน กับตะเวนตกดินนี่เด็กก็คือตะเวนตกดินก็คือ มันจะมืดมืดแล้ว อ้าวบ๊ายบายเอาบ๊ายบายคลิปนี้บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เครื่องบิน
ใส่เครื่องบินน่ะ
พูด
ปูน
นั่น
ปูน เหมือนกับนก เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาแล้วหนี
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
พี่เจ๊